หลายโรงเรียนปิดเทอมกันแล้ว แต่ว่าก่อนปิดเทอมเด็กๆต้องมารับใบเกียรติบัตรเรียนจบกันหน่อยนะ ยุคนี้มีตั้งแต่ชั้นอนุบาลเลยนะครับ คล้ายๆกับ เด็กโตที่เขารับปริญญา ก็ต้องมีการฝึกซ้อมในการเดินใช่ไหมฮะ แต่เคสนี้เด็กอนุบาลสามทำเต็มที่แล้วจริงๆครับ คือมันก็จะเกร็งๆหน่อยนะ ค่อยๆไปทีละก้าวแบบเนี้ย ทีละก้าวแบบเนี้ย
คือตอนซ้อมอ่ะก็ทำอย่างนี้ไง
เออ
พอตอนเอาจริงฉันก็ต้องตั้งใจอ่ะเออตั้งใจไปหน่อย
ถามว่าตรงเส้นที่คุณครูกำหนดไหมตรงนะ
ตรง
เออว่าไม่ได้
แต่ท่ามันจะแบบแปลกๆหน่อย ค่อยๆไปกระดึบกระดึบแบบนี้ รับเสร็จแล้วก็ยังกระดึบกลับเข้าข้างทางนะฮะ คือแหมน่ารักมากๆเลย เด็กคนนี้อยู่อนุบาลสามชื่อว่าน้องนาอีมนะฮะคุณครูบอกเลยว่าน้องเขาไม่ผิด
ค่ะ
ก็ทำตามที่ครูสอนเป๊ะ แต่ด้วยความเคารพนะครับ คนคอมเมนต์แซวบอกตอนแรกตกใจนึกว่าขาเป็นตะคริว
อ๋อ
เป็นห่วงเด็กนะก็เลยเดินแบบเกร็งๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็ได้ใบประกาศแล้วก็ปิดเทอมเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ เอ็นดูมากๆเลย ซ้อมมาเยอะ แต่สิ่งที่ได้ก็อย่างที่เห็นนั่นเองนะครับ